เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม ARK Survival Evolved อีกแล้วนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับไปจับสัตว์น้ำกันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าเราจับสัตว์บกกันมาหลาย part แล้วนะครับผมส่วนตัวที่ผมจะเอาไปในวันนี้นะครับก็จะเป็นเต่าด้านหลังนี่เลยครับเป็นเต่ายักษ์นะครับสายพันธุ์ไบโอนิกครับผมสีสันสวยงามอลังการมากๆแต่ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือว่ากี่ปีกี่ชาตินะครับเราจะไปถึงน้ำทะเล เดินช้าเลยเกินเนี่ย test damage ดูนี่ damage ตอนนี้นะครับมาหกร้อยสามสิบอู้หูอะไรจะน้อยแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวขออัด damage ไปเลยดีกว่าครับน้อยเกิน เมื่อไหร่จะตีเขาตายเนี่ย damage รัวๆไปเลยครับเอาให้สุด speed ด้วยครับผม เต่ามันช้าไม่เป็นไรเราทำให้มันไวได้ speed ผมต้องการสักพันห้าครับ ตัวนี้ไม่ได้เน้นโหดอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดไปโคกไปเรียบร้อยครับ raptor level พันหนึ่งร้อยห้าสิบสองทีดับตอนนี้ damage นะครับขึ้นมาเป็น สามหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อัดไปอีกครับผม เท่านี้ยังไม่พอ โอเค damage ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันหกร้อยสี่ ครับ ที่เหลือเป็น speed ไปเลยครับผม speed ตอนนี้อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบหก ทีนี้มาลอง damage อีกครั้งนะครับตอนนี้ damage ขึ้นเป็น แปดหมื่นสามสิบเอ็ด นะครับ speed ก็อยู่ในเกณฑ์ไวขึ้นเยอะเลยครับผมโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ อย่างนี้เราน่าจะไปถึงทะเลไวหน่อย ลองลงน้ำดูดิ เวลาลงน้ำกับอยู่บนบกนะครับไม่ได้ต่างกันเลยครับผม แต่รู้สึกว่าเกล็ดมันเวลาอยู่ในน้ำจะส่องสว่างนะครับเป็นไฟด้วยครับ โอเคอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับผมลองตีแมงป่องดูดิทีเดียวตายครับเดี๋ยวระหว่างทางเราก็จะเก็บเลเวลไปด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม คาโนมาคาโนมาโขกหัวไปโขกไปเรียบร้อยครับ ไม่โหดเท่าไหร่ครับเอามาเล่นฮาๆไปงั้นแหละ ผมว่าถึงเราอัพ damage ให้สุดมันก็ไม่น่าจะถึงหลักล้านแล้วครับตัวนี้น่าจะได้แค่หลักแสนแค่นั้นแหละ หลักแสนนี่ก็เกินพอเลยครับ ลองกับพาราเซอร์ด้านหน้าดูดิว่าพาราเซอร์จะตายหรือเปล่าเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยหมีกำลังตีกับแก๊งเทเลเบิร์ดครับโอ้โหมันเข้ามาชาร์จเราก่อนเลยครับผมตัวลาทีครับสบายสบายจัดไปนี่รังแกหมี ฆ่าทั้งคู่เลยครับก็ตอนนี้นะครับสำหรับอาการเจ็บคอของผมนะครับตอนนี้เริ่มหายดีเลยครับคิดว่า วันนี้น่าจะได้ลงหลาย part นะครับผมถ้าไม่ติดขัดปัญหาอะไรนะอย่างน้อยๆก็สองคลิปได้ลงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงจัดเต็มแน่นอนครับผมด่านนี้ตัวอะไรจัดไปจัดไปมาขายหมดขายหมดกระจุยไปครับแก๊งเต่านะครับตีกับคาโน่กระจุยไปหมดแล้วครับผมเราเป็นราชาแห่งเต่าก็ตัวที่เราจะจับในวันนี้นะครับผมก็ลืมบอกไปเลยครับผมเราจะจับอัลฟาโมซาซอรัสนะครับอ่าเป็นตัวที่น้องๆอยากให้จับกันมาแบบเนิ่นนานมากมายครับผมเฮ้ยด้านนี้มีลูกทีเล็กด้วยครับกำลังวิ่งหนีอะไรมาสักอย่างเนี่ยโอ้โหหน้าตาน่ารักเลย ปล่อยมันไปแล้วกันครับผม แต่ผมสังเกตดูแล้วเราจะไม่เจอลูกของพวกสายพันธุ์ Badass เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังมีโครงการครับจะทำการผสมพันธุ์ไดโนเสาร์นะสายพันธุ์ Badass อ่าหลายๆคนน่าจะอยากเห็นลูกของมันแน่นอนในไม่ช้าครับรับรองได้ดูแน่นอนครับ ทีนี้ก็ลงน้ำไปหาอัลฟาโมซาซอรัสกันเลยครับผม แต่น่าจะใช้เวลาหานานแน่นอน ผมว่าเล่นมุมกล้องด้านหน้าจะง่ายกว่านี้เฮ้ยด้านหน้านี่อะไรวะเนี่ย เราเจอตัวอะไรไม่รู้ครับอ๋อเป็นพวกฉลามของเรานะครับ สวยมากๆเลยครับฉลามตัวนี้รู้สึกว่าด้านหน้าของผมจะเป็น Prime อัลฟาโมซาซอร์นะครับผมตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่เราถวิลหาครับ ต้องโกยต้องโกย เราต้องการอัลฟาธรรมดาไม่ใช่ Prime ครับ เพนก่อนเพนก่อน โอ้โหไดโนเสาร์ในน้ำเยอะเลยครับ Temporal ก็เยอะเช่นกันครับผม ตรงนู้นมีโมซาซอร์อยู่อันนี้เป็น Temporal ฉลามนะครับมีสองตัว โอ้โหจะไปทางไหนดีเนี่ย อันนั้นใช่หรือเปล่าในฉลามตัวนี้ฉลามตัวนี้เป็น legendary นะครับสีแบบนี้ไม่ใช่ครับโอ้โหไดโนเสาร์ในน้ำเพียบเลย อัลฟาโมซาซอร์อยู่ตรงไหน ต้องว่ายหาไปเรื่อยๆโอ้โหพวกนี้มันตามอาละวาดว่ะ เราจะสู้มันได้หรือเปล่าไม่รู้แต่คิดว่าไม่น่าจะสู้ได้ครับเราเลือดน้อย โดนตัวอะไรกัดไม่รู้ครับค่าสลบขึ้นมานิดนึง ไปต่อเลยครับผม ผมสู้ไม่ได้นะครับ สู้ได้แต่ตัวกระจอก วัวนี่อะไรปลาหูหินตัวเบลอเทอร์เลยโกยก่อน จริงๆเราก็ตัวใหญ่นะแต่เราไม่โหด เรากากไปนิดนึง ลองตีปลาหูหินดูดิตายไหมไม่ตายว่ะโอ้หลายทีครับ สองสามที ตีต่อตีต่อตีไปพี่เต่าสู้มันพี่เต่าตีไปตีไปมาเข้ามาเฮ้ย Temporal Temporal เดี๋ยว Temporal นี่โหด เริ่มมาเยอะเลยครับ แค่ไปตีตัวเดียวนิดนึงโอ้โหพี่เต่า พี่เต่าล่วงไปแล้วครับเรียบร้อยครับผม ทำไมเราตกจากพี่เต่าได้ก็ไม่รู้ครับ พี่เต่าเราด้วยพี่เต่า พี่เต่ากระเด็นเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยเลย ต้องลุยเดี่ยวแล้วครับตอนนี้ปล่อยพี่เต่าไปเลยแล้วกันครับผมผมขอเอาตัวรอดก่อนแล้วกันครับ อัลฟาโมซาซอค่อยว่ากัน ตรงนี้เป็น Prime อัลฟาเนสซี่อีกโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยโหดจังวะ เดี๋ยวต้องหาพิกัดของถ้ำก่อนครับ หาที่ปลอดภัยก่อน เราจะรู้พิกัดของถ้ำได้ง่ายเวลาเราขึ้นมาด้านบนนะครับโอเคด้านล่างมีถ้ำนะครับผม Prime อัลฟาเนสซี่ ทำไมไม่มีอัลฟาโมซาซอรัสวะ วันก่อนเหมือนผมจะเคยเห็นนะครับ หรือว่ามันโดนไอตัวนี้ฆ่าไปแล้วเนี่ย โมซาซอร์กับเนสซี่มันตีกันเองหรือเปล่าไม่รู้ครับอูเนสซี่มาเต็มเลยครับผม โอ้โหเยอะมาก ไม่มีเลย พี่เต่ามานี่ไม่ได้ช่วยบ้าบออะไรเลยครับ ชิงสลบไปแล้วเนี่ย Prime อัลฟาเนสซี่นี่เราสู้ไม่ได้แน่นอนครับผม ฟาโมซาซอฟาโมซาซอ ผมว่าเดี๋ยวขอมาหลบในถ้ำก่อนดีกว่าครับ ถ้ำอยู่ไหนเอ่ย น่าจะอยู่ทางด้านนี้ครับ ให้เราสังเกตดีๆมันจะมีฟองอากาศขึ้นมานะครับ ตรงนั้นคือพิกัดของถ้ำครับผม ตรงนี้หรือเปล่า โอเคผมเจอถ้ำเลยครับทำไมวันนี้ไม่มีฟองอากาศไม่รู้ครับปกติจะเป็นฟองอากาศนะครับโอเคเราเจอฟองแล้วเนี่ยฟองอยู่นี่เองมองไม่เห็น เฮ้ยด้านล่างมีอะไรเนี่ย อะไรมาตาย <laughs> Temporal Angler มาตายอยู่ในนี้โอ้โห ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนี่หว่ามีปลาตัวเล็กมาตายอยู่ด้วยครับ โอเคเข้ามาในถ้ำนะครับ ในถ้ำสวยงามน่าอยู่เลย ก็ในถ้ำนะครับจะประกอบไปด้วยไข่มุกแล้วก็คริสตัลนะครับน้ำมัน จะมีสามอย่างนี้นะครับผมอันนี้อะไรเนี่ยมองเห็นด้านนอกด้วยเฮ้ยโอ้โหตรงนี้เป็นบั๊กนะครับทำให้เรามองเห็นด้านนอกด้วยพี่เต่าตายไปแล้วครับผม โดนปลากระเบนโอ้ปลากระเบนฆ่าพี่เต่าเราแล้ว ตรงนู้นอะไรเนี่ยฉลามโอ้โหเราต้องจับอัลฟาโมซาซอให้ได้ ผมเห็นอยู่เนี่ยไม่รู้มันหายไปไหนครับ เมื่อกี้ผมมั่นใจเลยว่าผมเจอตัวหนึ่งตัวสีขาวครับผม มันอยู่ไหนวะเนี่ย หนีก่อนหนีก่อน ต้องหามันให้เจอ ไม่แน่มันอาจจะว่ายไปทางฝั่งนู้นก็ได้ ว่ายตามหามันก่อนครับผมโอเคเจอแล้วครับอยู่นี่เองผมก็ว่าแล้วผมเจอมันอยู่ครับ เลเวลเท่าไหร่ เลเวลเก้าร้อยห้าสิบนะครับผม พี่เต่าตายไปแล้วไม่เป็นไรเต่ามันกากครับเดี๋ยวจับอัลฟาโมซาซอร์กลับบ้านก็ได้ ส่องดูค่าสลบมันก่อนดีกว่ามั้งค่าสลบเท่าไหร่เนี่ย เหมือนมันจะไม่ค่อยสนใจผมนะครับ ค่าสลบโอ้โหค่าสลบสองล้านเหรอ เหมือนผมจะเห็นแวบๆว่าสองล้านนะครับไม่แน่ใจว่าผมตาฝาดหรือเปล่าไม่สองล้านก็สองแสน จัดเลยแล้วกันครับยิงไปหนึ่งดอก ตามมาไอ้น้องตามมาล่อไปที่ถ้ำดีกว่ามั้ง พามันไปเข้าถ้ำครับ มันไม่ตามผมว่ะมันไปด้านนู้นเลยครับผม แล้วอีกอย่าง crossbow นี้ก็ทำค่าสลบได้น้อยนะครับไม่เยอะเท่าไหร่ เหมือนมันจะไม่สู้นะเนี่ยอ๋อเราใส่เกราะวอลชีฟนี่ เวลาใส่เกราะวอลชีฟสัตว์ในน้ำจะไม่ค่อยทำร้ายเรานะครับเอ้ยโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำแม่งสู้กูแล้วโอ้ ไปนู่นเลยครับมันหนีเลยครับผม ตามไปส่องกล้องดูก่อนดิค่าสลบขึ้นหรือเปล่า อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอุ้ยหางสวยว่ะขาวพองนะครับ ส่องไม่เห็นรอด้วยดิรอด้วยว่ายตามไปว่ายตามไป ส่องดูค่าสลบขึ้นมานิดเดียวเองครับ ต้องยิงอีกนานเท่าไหร่เนี่ย น่าจะขึ้นมาแค่ สองหมื่น เองครับผม ยังเหลืออีกเยอะเลยอย่าว่ายไปหา Prime Alpha สิวะโอ้โห ตอนนี้มันพาเราไปหา Prime Alpha นะครับ Prime Alpha นี่สามารถที่จะกัดผมทีเดียวตายได้เลยนะครับผม ตรงนู้นอัลฟาเนสซี่ด้วยนี่หว่าหนึ่งตัวโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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  อุ้ย ขึ้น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 ก่อน บ้าบอแล้วมีโมซาซอธรรมดาด้วย Prime Alpha อย่าเข้ามา โอ้โห แม่งเอ้ยมาจับอะไรตรงนี้วะเนี่ยผมว่าเรายิงมันยาวนานแน่นอน จัดไป โอเคไปทางด้านนู้นเลยครับผม ได้จังหวะดี เดี๋ยวลงใช้หอกพิษเสียบเลยดีกว่ามั้ง หอกพิษน่าจะทำค่าสลบได้ดีกว่าครับ มาเลยเพื่อนมาเลยเดี๋ยวระวังมันด้วยโอ้โหแม่งเหมือนมันจะมาโอ้ยหอกพิษหัก เฮ้ยโอ้โห ใช้หอกพิษแทงไปไม่กี่ทีหักเลยครับ เมื่อกี้ผมว่าเหลืออยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่น่าจะหักง่ายขนาดนี้ครับผม โอ้โหจับยากแน่นอน เรียกได้ว่าเป็นการจับสัตว์น้ำที่ยาวนานที่สุดนะครับในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับผม โอ้โหหลับยากจริงๆเนี่ย ปกติเราจะใช้พวกฉลามพิษไงวันนี้จับด้วยคอสโบสลบยากมากๆครับผม ยิงไปหลายนัดมากไม่ได้นับครับ เรียบร้อยครับร่วงไปแล้วครับโอ้โห แต่พรามอัลฟาโมซาซอมอยู่ใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวต้องรอจังหวะนิดนึงครับ ขอดูอุปกรณ์ให้พร้อมก่อน อุปกรณ์เรามีครบอยู่ โอเคเฮ้ยเดี๋ยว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 ลูกพี่เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นก่อนมีอะไรค่อยคุยกัน เดี๋ยวต้องรอจังหวะนะครับตั้งสติดีๆแล้วก็รีบเข้าไปใส่อาหารโดยด่วนเลยครับผม แล้วเราก็ต้องรีบโกยเลยนะครับเพราะว่าเราสู้พรามอัลฟาไม่ได้อยู่แล้ว โอเคได้จังหวะแล้วครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ลูกแก้วสีม่วงไปก่อน ตามด้วยเนื้อน่องขึ้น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  ขึ้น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 ดิขึ้นดิเออนั่นแหละดีมาก ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่า taming เป็นยังไงบ้างนะครับลงมาดูก่อนดิเพื่อความชัวร์โอ้โหขึ้นมาทีละนิดเองครับ แต่ taming effect อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ใส่ยาสีฟ้าไปก่อน จัดไปเอาไปห้าถังมึงหลับข้ามปีแน่เจอไปห้าถังโอ้หลบก่อน ตอนนี้ก็กินไปหลายอันแล้วขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย ขึ้นมาแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่านานน่าดูเลยครับสำหรับตัวนี้งั้นเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวใกล้ๆจะได้นะครับเรากลับมาเจอกันใหม่ดีกว่าครับผมเอาละครับตอนนี้ผมก็ไปพาไบโอนิกเมกาโลดอนนะครับมาเคลียร์นะครับพรามอัลฟาโมซาซอร์ตัวนี้นะครับผม รู้สึกว่าอัลฟาโมซาซอร์ของเราจะยังไม่ได้เลยเนี่ยเฮ้ยได้แล้วว่ะได้พอดีเลยครับกัดไปกัดไปมา ลุมมันเลยเรียบร้อยครับผมกระจุยไป ตอนแรกก็ใช้เป็นอัลฟาฉลามของผมนะครับสู้ไม่ได้ก็เลยต้องกลับไปพาไบโอนิกมาแทนครับผม ไบโอนิกโหดกว่า อัลฟาโมซาซอร์ของเรานะครับตื่นมาก็ได้ลุยเลยครับผม ใช้ได้ใช้ได้แจ่มใช้ได้ตามพี่มาเลย ขึ้นมาด้านบนเลยขึ้นมาด้านบนเลยตามมาเร็ว คือตอนนี้เวลาดูบนบกนะครับแทบจะมองไม่เห็นมันเลยครับผมมันสีขาวแบบว่าโอ้โหเหมือนแสงแดดเลยเนี่ยโอโม่มากมายเลยใส่ที่ขี่ไปเลยครับผม ไปได้หอกมาจากไหนด้วยไม่รู้ครับเป็นหอกสีแดงเลยครับ แสดงว่าเมื่อกี้มันต้องฆ่าตัวอะไรไปสักตัวหนึ่งเนี่ยก็เลยได้หอกอันนี้มานะครับผม ที่ขี่ใส่ไปเลยโอเคโอ้โหค่าพลังมาเดิมๆนี่ขอบอกได้เลยว่าโคตรเยอะครับผม เลือดมาเดิมๆนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบเก้า โอ้โห มากที่สุดเลยครับที่ผมจับไดโนเสาร์นะครับที่เป็นสัตว์น้ำมาสุดยอดมากๆครับผม แล้วก็สามารถที่จะ craft ของได้ด้วยนะครับ craft ในนี้ได้เลยครับ เป็นเสมือนสมิตตี้เคลื่อนที่เลยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับ ทีนี้ลองกลับไปที่บ้านนะครับ test damage เดิมๆดูดีกว่า ไปฉลามตามพี่มาเร็ว speed ผมว่าช้านะเนี่ย speed speed ช้านิดนึงครับผม แต่ก็ไม่ได้ช้ามากถ้าเทียบกับโมซาซอร์ธรรมดาแล้วก็ถือว่าไวกว่านะครับ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับทีนี้ก็ได้เวลาทดสอบ damage ให้กับเจ้าอัลฟาโมซาซอร์ตัวนี้กันแล้วนะครับผมกัดไปครับ damage เดิมๆอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบหก นะครับเรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์แรงเลยนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะลองอัดนะครับ damage รัวๆไปเลยนะครับผมว่าจะแรงขนาดไหน speed ต้องการที่หนึ่งร้อยห้าสิบก่อนครับ ผมไม่อยากจะให้มันไวมากครับเดี๋ยวจะบังคับยาก speed เอาไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองที่เหลือ damage รัวๆไปเลยครับ damage ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบหก นะครับมาดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับผมกัดไปครับโอ้โห ขึ้นมาเป็นหนึ่งล้านสามครับ เขาบอกได้เลยว่าโคตรแรงมากๆครับ ทีนี้ลงไปด้านล่างนะครับเก็บเลเวลกันเลยครับผมโอ้โหสุดยอดมากมายครับ เรียกได้ว่าแรงยิ่งกว่าไบโอนิกฉลามอีกนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เรายังสามารถอัพนะครับ damage ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวตอนนี้ผมก็พาโมซาซอของเรามาเก็บเลเวลแล้วนะครับรู้สึกว่าด้านหน้าจะมี Temporal นะครับผม มาลองดูกันว่าเราจะทนทานนะครับ Temporal ได้หรือเปล่าโอ้โห สบายสบายครับ มีการสะท้อน damage มาก็จริงแต่ว่าไม่เท่าไหร่ครับผมเสียเลือดไปนิดเดียวเท่านั้นเองแล้วก็ค่าสลบนะครับขึ้นน้อยมากๆเลยครับผม ตัวนี้ดีมากๆโอ้โหเหมาะสมกับชื่อราชาแห่งท้องทะเลเหลือเกินครับ สุดยอดแล้วจัดไป ฆ่าให้แหลกเลยวันนี้ผมจะต้องหาจุดที่มีไดโนเสาร์เยอะๆให้ได้นะครับใต้น้ำ โอเคตรงนี้ครับเยอะพอครับผมจัดไปอาละวาดไปกัดให้หมดเข้ามาเลยเข้ามาเลย วันนี้สู้ได้ไม่ต้องหนีครับสบายๆ Temporal ก็ยังชิวๆกัดไปกัดไปมาเลย โอ้โหทำไมน้ำหนักเราขึ้นเยอะจังวะเนี่ย น่าจะเป็นไอ้พวกของที่ได้มาจาก Temporal แน่นอนครับ ทำให้น้ำหนักเราขึ้นเยอะมากๆกัดไปกัดไปโอ้โหตัวนี้สะท้อน damage มาแรงมากครับผม เลือดเราลดลงมาเกือบครึ่งเลยเนี่ยกัดเนสซี่ตัวเมื่อกี้ไปตัวเดียว โอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับกัดไปกัดไปมากระจุยไปครับผม ตอนนี้น้ำหนักโอ้โหขึ้นมา สี่พันเก้าร้อย เลยครับ อัดน้ำหนักไปที่ สองหมื่น เลยครับผมตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ค่า stamina จะเอาไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ครับผม เข้ามาเข้ามาตัวอะไรเข้ามากัดแหลกกัดแหลกกัดไปมา กระจุยหมดครับสบายสบาย ผมคิดว่าตอนนี้เลเวลเราน่าจะตันแล้วเนี่ยกัดไปหลายตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ Temporal หรือว่าสายพันธุ์อัลฟานะครับผมกัดไปหมดแล้วเรียบร้อย เลเวลเราตันแล้วด้วยครับผม เดี๋ยวจะอัดเลือดไปเลยนะครับ อัดไปเลย ตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้เลือดอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับเอาไปร้อยล้านเลยดีกว่า โอเค อัลฟาโมซาซอร้อยล้านอ่าไม่ธรรมดาเลยชื่อเพราะมากที่เหลือ damage ไปเลยครับ มาดูกันว่า damage เราจะเยอะขนาดไหน ค่าสลบเมื่อกี้ที่เราโดนนะครับสะท้อนมาเกือบแสนเลยนะครับผม damage ของเรานะครับตอนนี้มาตันอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยหนึ่ง ครับโอเคครับผมทีนี้ก็ได้เวลานะครับทดสอบ damage อันมหาศาลนะครับของเจ้าอัลฟาโมซาซอร์ของเรากันแล้วนะครับผมจัดไปครับไม่โดนออโดนโอเค damage อยู่ที่ หกล้านสามแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ damage แรงที่สุดนะครับในไดโนเสาร์ที่อยู่ในน้ำของผมนะครับโอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวโอเคครับทีนี้ก็ได้เวลามาอาละวาดในน้ำกันแล้วนะครับผมมีตัวอะไรให้เราฆ่ามั้งหรือเปล่าอันนี้อะไรเนสซี่หรือเปล่ากัดไปมากัดไปเรียบร้อยครับ ทีเดียวทุกตัวแน่นอน เทมโพโลก็หยุดเราไม่อยู่นะครับ เมื่อกี้อัลฟาเนสซี่ครับตายไปแล้วครับผมช่วงต้นคลิปที่เราเจอกระจุยไปแล้วครับสบายๆเข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเลยเพื่อนตอนนี้ตัวที่อยากจะเจอจริงๆก็คือวอร์เดนนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเราจะสู้วอร์เดนได้หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะสู้ไม่ได้ครับผม เพราะเราค่อนข้างจะเสียเปรียบนะครับในส่วนของ damage นิดนึง เพราะปกติผมจะใช้เทพในการจัดการวอร์เดนไง แต่ก็น่าลองครับถ้าเอาจริงๆแล้วก็คือน่าลองครับผม สู้ได้สู้ไม่ได้ไม่รู้แต่อยากลองครับ ระหว่างนี้ก็ไล่ฆ่าให้หมดก่อนแล้วกันในพวกตัวกระจอกเนี่ยกัดไปมากระจุยไปครับ ทีเดียวตายทุกตัว ตัวนี้ต่อเรียบร้อยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยเทมโพรัลกัดไปทีเดียวตายกระจอกมากด้านนี้ต่อเลยตัวอะไรเนี่ยตัวเล็กๆฉลามเหรอเรียบร้อยครับทีเดียวดับครับผม โอ้โหเริ่มจะมาเยอะแล้วครับ โอเคมุมตรงนี้สว่างเลยนะครับผม เหมาะที่เราจะฆ่ามันให้หมดครับ รอพี่แป๊บหนึ่งพี่กลับตัวแป๊บรอแป๊บกัดไปกัดไปเข้ามาเลย แองเลอร์เหรอแดกไปดิแดกไปดิมาเข้ามา แปลกใจว่าทำไมวันนี้ไม่เจอเมกาเมกาโลดอนเลยก็ไม่รู้ครับ ไม่เจอสักตัวเลยเนี่ย ไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับผมโอเคครับผมคิดว่าตอนนี้ในน้ำน่าจะเคลียร์แล้วครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกบันๆกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์แรกครับอัลฟาฉลามเลเวลหนึ่งแสนนะครับจำนวนห้าสิบตัวครับผม มาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับ โอ้โหกัดทีเดียวไม่ตายครับผม ตอนนี้เรากำลังโดนลุมเลยนะครับผมกัดไปกัดไปเริ่มทยอยกันตายเลยครับเรียบร้อยไหมเพื่อนเรียบร้อยไหมเพื่อนดูชื่อได้เลยครับผม โอ้โหกระจุยกันไปกระจุยกันไปกัดแหลกกัดแหลกเข้ามาเลยเข้ามาเลยทำไมตัวด้านบนนี้ไม่ตายว่าตายแต่ตัวด้านล่างนะครับผมสงสัยด้านบนเราจะกัดไม่โดนครับ ตอนนี้มันเหลือล่อยหลอมากๆครับกำลังจะหมดครับผม คิดว่าตอนนี้เหลืออีกแค่สี่ตัวนะครับ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวจัดให้ขอไปวนแป๊บหนึ่งกัดไปมา พอเริ่มเหลือน้อยเริ่มจะกัดยากครับ มีฉลามธรรมดาเข้ามาเสือกด้วยกระจุยไปก่อน ตายอีกหนึ่งครับตายอีกสองเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับผมกัดไม่โดนครับ เฮ้ยยังเหลือสองตัวครับ มองผิดมองผิดเหลือสองตัวครับผมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันกัดไปกัดไปมา อีกแค่สองตัวเท่านั้นเองเตรียมตัวตายได้กัดไปกัดไปเรียบร้อยครับผมชนะมาได้ครับแบบสบายๆครับ เสียเลือดไปแค่ประมาณหกแสนเท่านั้นเองครับไม่ใช่หกแสนนี่ประมาณ เจ็ดแปดแสนนะครับผมโอเคทีนี้ก็ไปต่อแมตช์ที่สองเลยครับเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ที่สองครับอัลฟาเนสซี่เลเวลหนึ่งแสนนะครับจำนวนยี่สิบตัวครับผมโอ้โห โจมตีเราแบบมหาโหดมากๆครับผม กัดไปสู้มันสู้มันกัดรัวๆไปเข้ามาเลย กระหน่ำกันเข้ามาเลย มีเท่าไหร่โชว์มาให้หมดไอ้น้อง กัดไปกัดไป โอ้โหมันตีเราแบบว่าเร็วรัวมากๆครับผม เสียเลือดเยอะแบบสุดๆเลยนะครับ ตอนนี้เลือดเราลงมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมขนาดมาแค่ยี่สิบตัวเท่านั้นเองกัดไปกัดไปทำไมเรากัดมันไม่เข้าเลยเหรอวะเนี่ย ไม่มีตัวไหนตายเลยครับ ผมคิดว่าไม่แน่เราอาจจะต้องตายก่อน <laughs> โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยโหดจังวะเนี่ย โหดเกินไปไหมโหดเกินไปไหม เมื่อกี้ขนาดอัลฟาฉลามนะครับ จำนวนห้าสิบตัวยังชนะมาได้โอเคมันเริ่มทยอยตายแล้วครับผมสู้ได้อยู่สู้ได้อยู่ โอ้โห นึกว่าจะตายซะแล้วครับไม่ตายครับรอดมาได้ครับผมกัดไปกัดไป เลือดเราตอนนี้ลดลงมาเกือบครึ่งเลยนะครับ แต่น่าจะชนะครับกระจุยไปกระจุยไปน้องเรียบร้อยเหลือกี่ตัวเหลือสองครับผมสบายสบายกัดมันกัดมัน เข้ามาเลยเข้ามาเลยกัดไปกัดไปมึงตายแน่นอน สู้ได้แน่นอนครับผม เสียเลือดแค่ประมาณครึ่งเดียวเท่านั้นเองไม่เท่าไหร่เหลือตัวสุดท้ายครับ กัดไปกัดไปตัวสุดท้ายนี่เหนียวใช้ได้เลยนี่ว่า ทำไมมึงตายยากงี้เรียบร้อยตายโอเคชนะมาได้แบบใจหายใจคว่ำนะครับคิดว่าจะไม่รอดซะแล้วแมตช์นี้แต่ก็ยังสามารถชนะมาได้ครับทีนี้ก็ไปตอนแมตช์ถัดไปเลยครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ถัดไปนะครับอัลฟาโมซาซอนะครับเลเวลหนึ่งแสนนะครับจำนวนสิบตัวครับผม ทุกๆตัวมีเลือดสี่สิบสามล้านนะครับกัดไปกัดไปเข้ามาเลยเข้ามาลุมเลย อย่าหนีอย่าหนีเข้ามาลุมเลยเออมันต้องลุมแบบนี้แหละถึงจะมันกัดไปกัดไปเข้ามาเลย สะใจแน่นอนครับเวลาโดนลุมแบบนี้ เลือดเราตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยกระดิกเท่าไหร่นะครับสบายสบายอยู่ ผมว่าเนสซี่น่าจะกัดแรงกว่าครับ แต่ข้อดีของมันก็คือมันเลือดเยอะไงเลือดเยอะมากๆเลยครับผม เมื่อกี้เนสซี่มันมายี่สิบด้วยแหละโมซาซอมาสิบครับผมก็เลยอาจจะทำให้ damage มันเบานิดนึง แต่ถ้าโมซาซอมายี่สิบนี่ขอบอกได้เลยครับเราเป็นถั่วแน่ครับตายอนาถโอ้โหเลือดสี่สิบสามล้านอะไรคิดดูดิ ตอนนี้รู้สึกว่าเลือดเราจะลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมโอ้โห ผมประมาทมันเกินไปไหมเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับแล้วแต่ละตัวไม่มีเลือดออกเลยนี่หว่าเฮ้ยอะไรวะกัดไปกัดไป ทำไมมันไม่มีเลือดออกเลยไม่รู้ครับผม เราจะตายก่อนหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยกัดไปกัดวนไปกัดวนไป เลือดลงมาจากครึ่งหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย ตัวอื่นยังไม่มีเลือดออกเลยครับ ตัวที่เลือดออกตัวเดียวก็คือเรานี่แหละจะตายอยู่แล้วเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยต้องกัดให้ตายสักตัวหนึ่งอย่างน้อยๆ กัดไปกัดไปเร็วสู้มันเร็ว เฮ้ยผมว่าเราตายชัวร์เลยครับ เลือดเราออกเยอะมากๆครับผม เลือดมันแทบไม่มีเลยเนี่ย จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่า มีแววตายห้าสิบ ห้าสิบนะครับโมซาซอเรา เร็ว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  อุ้ยเลือดต่ำกว่าครึ่งแล้วครับผม ไอ้บ้าเอ้ยสู้มันดิวะกัดไปกัดไปทำไมกัดไม่แรงเลยเนี่ย โอ้โหโหดจัดเลยว่ะ ต้องโกยต้องโกยโกยไปเติมเลือดก่อนได้ไหมเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกัดไปกัดไป เหมือนในตัวสีขาวด้านนู้นจะตายครับ เร็ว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  เวลามันจะตายส่วนมากมันจะตายพร้อมกันเลยนะครับผม เฮ้ยกูจะตายก่อนเลยดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สู้มันสู้มันอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเร็ว โอ้โหโหดว่ะโหดว่ะ ไม่รอดไม่รอดไม่รอดกูไม่รอดแน่เอ้ยจะหนีก็หนีไม่ได้อีกบ้าเอ้ย เร็วเร็วเร็วนิ้วเป็นตะคริวนิ้วเป็นตะคริวกระจุยไปเร็วกัดไปกัดไปโอ้ยสู้ได้ว่ะโอ้โหวุดวิด เรียบร้อยไปเหลือสองตัว นึกว่าจะต้องตายอยู่แล้ววัดดวงไปวัดดวงไปเข้ามาดิอุ้ยสองตัวนี้เลือดเต็มอยู่เลยครับ มันอยู่ด้านหลังไงมันไม่โดนกัดครับผม เลือดเราอาบแต่เลือดมันเต็มนะครับ กัดไปกัดไป ผมดูแล้วลักษณะของเรานะครับไม่น่าจะสู้กับวอร์เดนได้แน่นอนเลย แมตช์นี้อาจจะต้องเป็นแมตช์สุดท้ายนะครับ กัดไปกัดไป สู้ได้แน่นอนครับผม ถึงเลือดเราจะล่อแร่ครับแต่เราสู้ได้อยู่แล้ว มันเลือดออกแล้วนะครับพวกมึงต้องตายพร้อมกันไอ้น้องกัดไป สีขาวที่จะอยู่รอดได้ตัวเดียวก็คือสีของเรากัดไปกัดไปโอ้โหยังเหนียวอยู่เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวกระจุยไปครับผม ชนะมาได้แบบอาการสาหัสเลยนะครับ เลือดจากร้อยกว่าล้านนะครับเหลือยี่สิบกว่าล้านโอ้โห เสียเลือดไปประมาณแปดสิบล้านบ้าบอคอแตกมากๆเกือบจะไม่รอดวัดดวงเลยไงผมคิดว่าจะต้องตายแล้วเนี่ยรอดมาได้แบบหวุดหวิดมากๆครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายที่มหาโหดนะครับที่ผมไม่อยากจะเรียกเลยจริงๆครับผม วอร์เดนโมซาซอร์นะครับ มาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับผมลองดูกัดไปกัดไปเข้ามาเลยเพื่อนสู้ดิสู้ดิสู้ดิมามาได้อยู่ได้อยู่อุ้ยเลือดลงรัวๆเลยครับผม มาแลกกันแลกกัน ตายไปข้างหนึ่งสิวะโอ้โหมาดิ เลือดมันมีประมาณเก้าสิบกว่าล้านนะครับผมถ้าผมดูไม่ผิดนะครับ กัดไปกัดไป พอได้ครับพอได้ครับผม แต่ทำไมค่าออกซิเจนเราลดก็ไม่รู้เนี่ย มันมีค่าออกซิเจนนะครับโผล่ขึ้นมาครับผมกัดไปกัดไปมีอาการเข้าแทรกซึมที่ปอดนะครับแล้วก็กำลังจะตายด้วยครับ สู้ได้หรือเปล่าไม่รู้กัดรัวๆไปกัดรัวๆไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะไม่รอดเหมือนจะไม่รอด ชายย่อยครับผมโอ้โหโหดจริงๆครับ ผมว่าเราตายแน่นอนเลยเนี่ย กัดไปกัดไปไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวครับผม ขอโกยก่อนได้ไหมโกยก่อนโกยก่อน อุ้ยโหดจริงครับเฮ้ยตามไม่เลิกเลยว่ะ ทำไมมันไวกว่าเราอีกวะเนี่ย ตอนนี้ต้องเพ่นเลยนะครับ ไม่ไหวจริงๆครับผม เหลือเลือดแบบล่อแร่มากๆเฮ้ยมันยังตามมาอยู่เดี๋ยวโอเค เลือดเรารีเต็มแล้วนะครับสู้ต่อสู้ต่อสู้ต่อมา ขอแวะหนีเติมเลือดแป๊บหนึ่ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเลือดลดหรือเปล่า คิดว่าเราน่าจะสู้ไม่ได้นะครับ ถ้าผมรีเลือดได้คิดว่ามันก็น่าจะรีเลือดได้เช่นกันครับ แต่ลองดูก็แล้วกันไงวัดดวงดูครับผม กัดไปกัดไป โอ้โหโหดจริงๆครับเลือดเยอะจริงๆเลือดเก้าสิบล้านของมันเนี่ยเรากัดมันไม่เข้าด้วยไง แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาผมว่าเก้าสิบล้านแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเมื่อกี้โมซาซอเลือดสี่สิบสามล้านนะครับผม สามารถฆ่ามันได้แบบสบายๆเลย ไม่เหมือนในตัวนี้ตัวนี้โหดมาก กัดไปกัดไปกัดไปไม่ไหวว่ะโอ้ มันไม่ตายว่ะ ทำยังไงมันก็ไม่ตายครับเฮ้ยมันไม่ตายแต่กูนี่จะตายเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห หนีหนีหนีโกยก่อนโกยก่อนแม่งเอ้ย โหดจริง เลือดรอแร่มากหนีตายจนมาถึงเมืองหิมะเลยดิโอ้คิดดูดิ เราหนีตายมาถึงเมืองหิมะเลยนะครับ สรุปเลยก็คือว่าไม่สามารถสู้กับวอร์เดนโมซาซอได้นะครับหนีตายมาแบบบัดสีมากมาย งั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจะทิ้งท้ายกันไว้แบบบัดสีแบบนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ